แซ่บ แซ่บเวอร์ ดูนี่ค่ะ ใครบอกว่าไม่มีกะทิเด้อ มีเด้อ มากิ๋นข้าวเหนียวมะม่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ อร่อย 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 ข้าวนม บ่ฮู้ข้าวจากประเทศไหนอะ แต่ฝรั่งเปิ้นฮ้องว่าข้าวนม เหมาะ เหมาะ กะทิเน้นๆ มะม่วงนักๆ แซ่บ สุดยอดเจ้า ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ อยู่เมืองนอกเมืองนาหากิ๋นยาก จ๋ำเป๋นต้องไปร้านไทยก็ได้ เนี่ยคนเดียว มีน้ำอันนี้ตวย น้ำต้มเปลือกอัน เปลือกนี่เขาก็ เปลือกหน่อไม้ฝรั่ง กิ๋นแล้วเยี่ยวเหม็นขนาด วันนี้แดด มีแดดแล้วมีลม อากาศดี หวานหวาน มะม่วงของเปรูนะนี่ บ่ใจ้มะม่วงไทยนะ